พระต้องปาราชิกเนี่ยเหมือนคนหัวขาดแล้วนะคุณไม่มีความงอกงามในทางธรรมแล้วครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นคนที่อยู่บนหอคอยงาช้างอ่ะเจริญด้วยสมณศักดิ์ยศตำแหน่งใดๆมากมายไปหมดแล้ววันหนึ่งคุณต้องหล่นหล่นลงมาเหมือนกับยาจกอ่ะยิ่งกว่ายาจกอีกเป็นองค์กรที่น่าชื่นชมกับกูมันน่าชื่นชมมากทำงานดีแต่กับเคสแบบนี้เนี่ยเป็นเป่าสาก แต่ว่าฟังจากมูลเหตุเนาะจากที่เขาพูดมาอะไรมาจากปัญหาในชีวิตเขาส่วนตัวแล้วจากการที่ถลำเข้าไปแล้วพอถลำเข้าไปแล้วเหมือนนางก็ไปรู้วงในของพระว่าจริงๆอ่ะพระผู้ใหญ่หลายๆรูป มันไม่ได้เพิ่งมีเคสที่ที่มีกับนางไงพระผู้ใหญ่หลายหลายรูปก่อนคบกับนางก็มีเมียมีลูกอยู่แล้วเงี้ยซุกเมียซุกลูกนางก็คงรู้สึกว่าเออพระพวกนี้ถ้ามาคุยกับนางได้ก็คงไม่ใช่ไม่ใช่คนดีแล้วแหละฉะนั้นนางก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกอะไรอ่ะ อะไรแบบนี้ฉันก็ต้องเอาตัวรอดฉันเหมือนกันนะฉันก็ต้องกินต้องอยู่อ่ะเออฉะนั้น การมีผู้ชายมา support อันนี้เรามองในแง่ของผู้หญิงทั่วไปที่ดิ้นรนนะไม่ว่าจะดิ้นรนเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่หรือดิ้นรนเอาชีวิตรอด ของตัวนางคนเดียวอ่ะ ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตมันรอดแหละไม่ว่าสิ่งที่ทำนั้นมันจะถูกผิดทางศีลธรรมยังไงว่ากันอีกเรื่องนึงไปรู้แหละกรรมนรกนรกไม่รู้แต่มึงติดคุกแน่นอนเพราะว่ามันมีเรื่องของการเอาเงินวัดอะไรใดๆไปอย่างเงี้ยมีส่วนร่วมนะคะรับของจงของโจร เออใดๆไปก็ไม่รู้แหละก็ไปสู้คดีเอาแต่ถ้าสู้คดีแล้วสู้ไม่หลุดสู้ไม่รอดจำนวนด้วยหลักฐานก็ไปใช้เวรใช้กรรมในคุกเอาแล้วตายไปค่อยไปว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า ตอนนี้ก็คงจะยากละหลังจากนี้ก็คงไปวัดไหนก็คงจะพระก็จะต้องรีบวิ่งหนีเหมือนที่ เอ ไอ เขาทำกันเต็ม TikTok ไปหมด สีกากอฟมาอย่างเงี้ยพระแบบ คงจะต้องวิ่งเข้ากุฏิใครกุฏิมันเจ๊ก๊อฟก็จะเหมือนแม่นาคพระโขนงอ่ะพอได้ยินชื่อปุ๊บทุกคนก็วิ่งหนีกันหมด ที่จริงพระได้รับแล้วนะก็คือเนี่ยตอนนี้สังคม เปิดเผยข้อมูลสื่อนำเสนอปุ๊บพระต้องปาราชิกเนี่ยเหมือนคนหัวขาดแล้วนะคุณไม่มีความงอกงามในทางธรรมแล้วบรรลุ ไม่ต้องพูดถึงนิพพานและตัดไปเลยชาตินี้ไม่ได้แต่ แต่ประเด็นคือพระต้องปาราชิกออกมาถ้าคุณยังกับรู้จักกับเนื้อกับตัว รักษาศีลห้าให้ดี รักษาอุบาอุบาสกธรรมคุณก็ยังเป็นคนที่เจริญได้แต่มันยากแต่สิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าคุณจะต้องได้รับไปตลอดชีวิตคือตาบาปที่มันเกิดขึ้นกับคุณฝันร้ายที่มันจะตามหลอกหลอนคุณเพราะว่าครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นคนที่อยู่บนหอคอยงาช้างอ่ะเจริญด้วยสมณศักดิ์ยศตำแหน่งใดๆมากมายไปหมดแล้ววันหนึ่งคุณต้องหล่นหล่นลงมาเหมือนกับยาจกอ่ะยิ่งกว่ายาจกอีก เป็นคนที่มีตาบาปอ่ะไปไหนคนก็ประจานไปไหนคนก็รู้ว่าเนี่ยคืออดีตสมี คุณก็ต้องรับผิดชอบกับตาบาปที่มันอยู่ในใจของคุณไปจนตายแหละรู้สึกว่าตายแล้วคุณจะไปไหนก็อีกเรื่องนึงอ่ะถ้าคุณ ตอนตายคุณนึกถึงสิ่งที่คุณทำไว้ตอนบวชพระคุณก็ไปอบายแน่นอน และอีกหลายๆรูปเตือนไว้นะพระที่เนี่ยต้องอปราชิกแล้วปกปิดไว้ไม่ยอมสึกไม่ยอมออกมาเนี่ยตายไปตกนรกนะคะ อืม
ก็คือที่พาริคิดว่ามันมันยังมีอีกเยอะใช่ไหมคะ
หมายถึง
แบบที่มันยังสาวไม่ถึง
มีมียังมีอีกเยอะเนี่ยเขาสาวเรื่อยๆตำรวจตอนนี้ตำรวจมาปกติตำรวจจะอยู่ตามตามสอนอตอนนี้ตำรวจลงวัด
อืม
นะไม่ใช่ไปถวายความปลอดภัยให้พระนะคะไปค้นกุฏิ
อืม
ก็ระวังกันแล้วกันนะกรรมใดกรรมใดกรรมมันกรรมใดใครก่อนะคะกรรมนั้นก็คืนสนองนะคะคนทำกรรมกรรมเช่นไรได้รับผลเช่นนั้นพระเจ้าบอกหว่านพืชเช่นไรก็เตรียมรับผลเช่นนั้นหนีไม่ได้หรอกหนีหนีหนีอันใดอันอื่นอาจพอหนีได้แต่หนีกรรมหนีการกระทำของตัวเองหนีไม่ได้หรอกความรู้สึกดีชั่วรู้อยู่แก่ใจ
ค่ะ
ไม่รู้สึกเสียใจเลยไม่มีเสี้ยวของความรู้สึกเสียใจไม่มีความเสี้ยวของความรู้สึกเสื่อมศรัทธาเพราะเราไม่เคยเอาความศรัทธาของเราที่มันเรารู้สึกว่าความศรัทธาของเราที่มีต่อศาสนามันมีค่ามากเราไม่เอาของมีค่าแบบนี้ไปฝากไว้ให้พวกอลัชชีพวกนี้หรอกเราไม่ศรัทธานับถือส่วนตัวอาจจะนับถือบ้างรู้จักกันเป็นรุ่นพี่เป็นครูบาอาจารย์มีแต่เราไม่ฝากศรัทธาเพราะศรัทธาที่เรารู้ว่าเราฝากไว้แล้วมันจะไม่มีทางทรยศเราก็คือศรัทธาในตัวหลักธรรมคำสอนเท่านั้น อ๋อนั้นนานแล้วอันนั้นนานแล้วเราแค่รู้สึกว่าเนาะกับเคสอย่างเราทำไมมันเดินเรื่องไวจังว่าสมัยก่อนแค่หัวเราะเนี่ยโอ้โห
ที่ส่งจดหมาย
จดหมายมาก่อนเลยจดหมายมาเสร็จเรียกไปสอบเรียกไปอะไรคือทำงานไวอ่ะสำนักงานพุทธออกมา action เร็วมาก active ทำงานเร็วเป็นองค์กรที่น่าชื่นชมกับกูมึงน่าชื่นชมมากทำงานดีแต่กับเคสแบบนี้เงียบเป็นเป่าสาก
อืม
ขนาดตำรวจเขาขอความร่วมมือมึงยังไม่ไปให้ความร่วมมือเขาเลย
อืม
บิ๊กเต่าเขาว่านะคะดิฉันไม่ได้ว่า แล้วมันจะไปทำได้ยังไงเจอเจอตออ่ะเจอตอปุ๊บสะดุด
อืม
สะดุดเอ่อหัวหัวขมำกันหมด
อืมตอน
ไอเราไม่ไม่มีตอไงเรามันเคสง่ายๆเอ่อพระผู้น้อยไอพระหนุ่มมันจัดการไม่ยากหรอกมหาไพวันเดี๋ยวจัดการแต่พอไปเจอแบบพระเทพเป็นไงอะมึงกล้าจัดการปะล่ะ เออรองสมเด็จกล้าจัดการเปล่าไม่กล้าเงียบเอาซา มันควรเป็นคนที่โดนตรวจสอบคนแรกเลยมันควรโดนก่อนใครเพื่อนเลยแต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดเอาลึกๆก็
อืม
อยากใช้คำว่าอะไรอะสมเพชเวทนาแล้วกันเพราะว่าก็เข้าใจว่าสำนักงานพุทธเองก็อยู่ในจุดที่ โดยตัวของโดยการออกแบบมาสำนักงานพุทธทำงานกับพระยากเพราะว่าองค์กรเนี้ยมันถูกออกแบบมาให้เหมือนกับเด็กวัดที่มีหน้าที่คอย รับใช้คณะสงฆ์
อืม
พอสำนักงานพุทธจะออกมามี action อะไรถ้าสมมุติว่ามันมาจากสำนักงานพุทธโดยตรงนะไม่ได้มาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจัดการพระคนพุทธส่วนใหญ่ก็คนพุทธส่วนใหญ่ที่เขาศรัทธาพระผู้ใหญ่ศรัทธาแต่นะบอกโอ้ยสำนักงานพุทธมันเป็นของข้างแค่เขาตั้งมาให้มึงดูแลพระมึงดันมาจับสึกพระมึงดันมาเล่นงานพระเข้าใจนะไม่ใช่ไม่เข้าใจแต่นั่นแหละเมื่อสำนักงานพุทธทำงานด้วยตัวเองยากแบบนี้ด้วยไม่รู้แหละด้วยสายสัมพันธ์ด้วยวิธีการคิดระบบความคิดของการเป็นคนในอ่ะคนในวัดมันก็ต้องเอาคนอื่นเข้ามาทำงานที่เขาไม่ได้กลัวไม่ได้อะไร
เงินการบริจาค
มันไม่อยากให้มองแบบนี้อยากมองว่ามันเป็นมันเป็นองค์ประกอบรวมๆทั้งหมดเลยมันไม่ใช่แค่เงินมันมีเรื่องของยศตำแหน่งเรื่องของการปกครองที่มันทำให้พระเสียนิสัยไปเสียความเป็นพระไปเพราะว่าเมื่อไปยุ่งกับทั้งตำแหน่งตำแหน่งทั้งสมณศักดิ์ยศศักดิ์ตำแหน่งทางวิชาการเห็นไหมบางรูปที่โดน ขอโทษนะครับบางรูปที่โดนจับสึกไปเป็นศาสตราจารย์เป็นอะไรเงี้ยคือพระไปเอาอย่างชาวบ้านอยากมีวิถีอย่างชาวบ้านน่ะมีวิธีคิดแบบชาวบ้านมันก็เสร็จเลยมันก็เป็นตัวทำลายพระทั้งหมดไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวแต่เงินน่ะมีส่วนสำคัญเพราะว่า ถ้าคนมันจะเข้ามาประทุษร้ายพระถ้ามีแค่ตำแหน่งวิชาการมันไม่เอาหรอกมันเอาไปไม่ได้ มีพระเทพมันจะขโมยพัดพระเทพกลับบ้านมันก็คงไม่ขโมยหรอกมันไม่ได้อยากได้พัดพระเทพหรอกแต่มันอยากได้เงินของพระเทพ เออมันอยากได้เงินของพระเทพมันอยากได้เงินของพระครูมันอยากได้เงินของศาสตราจารย์ แค่นั้นเลยก็มีเงินให้มันเนี่ยมันก็มันก็เอา